สวัสดีครับทุกคนครับเปิดคลิปมาหลังปีใหม่ไทยครับก็คือหลังวันสงกรานต์นั่นเองครับพาทุกคนมากราบพระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดวัดหนึ่งครับเป็นวัดที่มีเรื่องราวความเป็นมาที่น่าสนใจครับเป็นเรื่องราวที่น่ารู้และน่าศึกษาค้นคว้าเป็นอย่างยิ่งครับเราจะพาทุกคนมารู้จักกับวัดนาคกลางวรวิหารหรือเรียกสั้นๆว่าวัดนาคกลางนั่นเองครับวัดนาคกลางนี่นะครับตั้งอยู่ริมคลองมอนนะครับแขวงวัดอรุณครับเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครนี่เองครับวัดนี้นะครับสันนิษฐานว่าแต่เดิมเนี่ยเป็นวัดโบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายครับแต่ในสมัยของพระเจ้าตากสินมหาราชนี่นะครับวัดนี้จึงถือว่าเป็นวัดที่ตั้งอยู่ในเขตพระราชฐานครับเพราะห่างจากพระราชวังเพียง500 เมตรเท่านั้นครับวัดแห่งนี้จึงมีความสำคัญในสมัยกรุงธนบุรีเป็นอย่างมากครับวัดกลางหรือว่าวัดนาคกลางเนี่ยนะครับแต่เดิมเนี่ยนะครับแบ่งออกเป็น3วัดครับคือวัดนาควัดกลางและก็วัดน้อยครับวัดนาคเนี่ยนะครับปัจจุบันคือวัดพระยาธรรมวรวิหารครับตั้งอยู่ทางฝั่งเหนือของคลองมอนครับ วัดกลางเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นวัดนาคกลางวรวิหารครับตั้งอยู่ทางฝั่งใต้ของคลองมอนครับส่วนวัดน้อยเนี่ยนะครับปัจจุบันคือที่ตั้งของโรงเรียนทวีทาและสถานที่เช่าปลูกอาศัยนั่นเองครับและทั้ง3วัดนี้ครับมีข้อสันนิษฐานว่าน่าจะได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระอารามหลวงตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีครับและในสมัยกรุงธนบุรีเป็นราชธานีอยู่15ปีครับต้องทำศึกสงครามอยู่ทุกปีครับการกู้บ้านเมืองจึงไม่มีโอกาสครับได้แค่รวบรวมอาณาเขตที่แตกกันเป็นหลายก๊กกลับมาเป็นประเทศเดียวกันได้เท่านั้นครับการที่จะสร้างทำนุบำรุงบ้านเมืองให้กลับคืนมาเหมือนเก่าเนี่ยนะครับไม่มีโอกาสเลยครับด้วยเหตุนี้ครับจึงไม่ปรากฏวัตถุสถานที่สร้างในสมัยกรุงธนบุรีครับเพราะช่างในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะครับถูกพม่ากวาดต้อนออกไปจนหมดนั่นเองครับเรามาถึงมณฑปของหลวงพ่อโคนสมอมหาราชครับที่วัดนาคกลางเนี่ยนะครับมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถือกันครับคือหลวงพ่อโคนสมอมหาราชครับถ้าหากย้อนกลับไปราวประมาณ 100-200 ปีครับมีพระพุทธรูปลอยน้ำมาติดที่ท่าน้ำคลองมอนครับแล้วนำขึ้นมาเก็บรักษาไว้ในศาลาครับต่อมาเนี่ยนะครับเกิดเพลิงไหม้ครับบริเวณศาลาครับแต่องค์พระพุทธรูปไม่เป็นอะไรเลยครับทางวัดนาคกลางเนี่ยนะครับจึงได้อัญเชิญมาประดิษฐานไว้ในกุฏิของท่านเจ้าอาวาสครับต่อมาเนี่ยนะครับทางวัดได้สร้างมณฑปเพื่อเป็นที่ประดิษฐานครับพระพุทธรูปองค์นี้ครับเป็นพระพุทธรูปปางโคนสมองครับ พระเศียรเนี่ยครับเป็นดอกบัวตูมครับหรือปางทรงฉันสมอนั่นเองครับเป็นผลไม้หรือสมุนไพรพุทธกาลพระภิกษุสงฆ์สามารถฉันได้ครับสำหรับองค์หลวงพ่อโคนสมอเนี่ยนะครับมีข้อสันนิษฐานว่าน่าจะลอยน้ำมาจากทางเหนือครับเพราะห่มจีวรแบบพระทิเบตนั่นเองครับพุทธลักษณะเนี่ยมีความงดงามเหลือเกินครับที่สำคัญนะครับทรงถือผลสมอเป็นเรื่องแปลกที่หาชมได้ยากครับทางวัดนาคกลางเนี่ยนะครับจึงได้เรียกหลวงพ่อโคนสมอครับและนำมาประดิษฐานที่มณฑปจตุรมุขเป็นพระพุทธรูปปางหนึ่งที่มีความเก่าแก่ครับซึ่งเรียกกันว่าปางฉันเสมอครับหรือว่าปางถือผลสมอครับคือพระพุทธรูปลักษณะแบบปางมารวิชัยขัดสมาธิเพชรครับและประดิษฐานอยู่ในมณฑปของวัดนาคกลางจนถึงทุกวันนี้ครับโดยหลวงพ่อโคนสมอมหาราชเนี่ยนะครับมีชื่อในเรื่องของพระที่มีพุทธคุณเด่นในด้านการรักษาโรคภัยไข้เจ็บครับจึงมีคนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บมากราบไหว้ขอพรท่านครับให้หายจากอาการที่เป็นอยู่ครับส่วนคนปกติทั่วไปครับก็จะมาขอพรไม่ให้เจ็บป่วยนั่นเองครับกำลังพาทุกคนเดินไปที่ศาลาสุธรรมภาวนาครับวัดแห่งนี้ครับเป็นวัดที่มีความสำคัญในสมัยของพระเจ้ากรุงธนบุรีครับที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากพระราชวังครับจึงมีความผูกพันกับพระองค์ท่านครับเพราะพระราชปณิธานของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับที่ทรงมีต่อพุทธศาสนาครับพระราชกรณียกิจที่สำคัญในสมัยของพระองค์ครับคือการกอบกู้เอกราชจากพม่าครับหลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2ครับและยังส่งเสริมทางด้านเศรษฐกิจศาสนา ศิลปวัฒนธรรมวรรณกรรมและก็การศึกษาครับจากนั้นวัดนาคกลางจึงได้สร้างศาลาสุธรรมภาวนาครับหรือว่าศาลพระเจ้าตากสินนั่นเองครับตั้งอยู่ทางซ้ายมือของพระอุโบสถครับภายในศาลาสุธรรมภาวนาเนี่ยนะครับเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธนิมิตครับหรือหลวงพ่อทองนั่นเองครับและพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในอิริยาบถต่างๆจำนวน 9 องค์ครึ่งครับอาทิปางนั่งเมืองครับแล้วก็ปางทรงม้าแบบวงเวียนใหญ่และแบบจันทบุรีครับปางยืนแบบออกรบครับและปางยืนทรงเครื่องพระมหากษัตริย์ครับปางอุบาสกแบบนั่งวิปัสสนาและเดินจงกรมครับปางผนวดก็แบบนั่งวิปัสสนาและก็แบบยืนทรงบาทนั่นเองครับและนอกจากนั้นยังมีพระบรมรูปครึ่งองค์ที่ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ด้านหน้าของศาลาครับพร้อมทั้งทหารเสือคู่พระไทยครับเพื่อเป็นการสืบสานตำนานพระเกียรติคุณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ผู้ทรงกอบกู้อิสรภาพให้ผืนแผ่นดินไทยของเราครับโดยมีเรื่องเล่าว่า พระภิกษุรูปหนึ่งครับที่อยู่ในพระวิหารได้นิมิตว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนี่นะครับอยากมาประทับที่วัดนาคกลางวรวิหารแห่งนี้ครับโดยในนิมิตให้ไปอัญเชิญพระบรมรูปของพระองค์ครับพระภิกษุสงฆ์รูปนั้นพร้อมทั้งญาติโยมจึงไปหาตามนิมิตครับและได้พบพระบรมรูปที่ปั้นด้วยดินเหนียวตั้งอยู่ระหว่างวัดเครือวันกับกองทัพเรือครับจึงได้มีการอัญเชิญมาประดิษฐานที่วัดนาคกลางโดยสร้างศาลขึ้นแต่ปัจจุบันนี้ไม่มีศาลนั้นแล้วนะครับเหลือแต่เพียงพระบรมรูปที่ทางวัดได้ซ่อมแซมบูรณะเก็บไว้เป็นอย่างดีครับ เราออกมาจากศาลาสุธรรมภาวนาครับจนมาถึงตรงนี้ครับพระอุโบสถที่เป็นที่ประดิษฐานพระประธานเก่าแก่คือหลวงพ่อพระพุทธประสิทธิ์ครับหรือพระพุทธศักดิ์สิทธิ์ปางสมาธิครับมีลักษณะงดงามครับส่วนด้านหน้าพระอุโบสถเมื่อกี้ครับคือองค์พระสุนทรีวานีนั่นเองครับเดี๋ยวเราเข้าประกราบพระด้านในกันครับทุกคนครับและชมสถาปัตยกรรมภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามภายในพระอุโบสถหลังนี้กันครับ ฝากไว้ครับกับอีกหนึ่งวัดเก่าแก่วัดที่น่าท่องเที่ยวครับและศึกษาข้อมูลความรู้เรื่องราวต่างๆครับมีโอกาสแวะเวียนเดินทางมาเยี่ยมชมกันได้ครับวัดนาคกลางวรวิหารอยู่ริมคลองมอนครับแขวงวัดอรุณเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครของเรานี่เองครับคนครับฝากไว้ด้วยครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเราด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ